ramdom เขาอยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวของคุณในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอทรายทำนายไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมา ล้วงนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะคะ ของเราหรือว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนความคิดของเขาในตอนนี้นะคะ พลังงานนะคะ เป็นพลังงานรวมภาพรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้รับพลังงานไม่ดีก็อย่ามาน้อมรับนะคะ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจให้ฟังเหมือนกับเป็นคำแนะนำแนวทางตักเตือนแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เขาอยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวของคุณนะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานของเขาก่อน 3 ใบ 1เหรียญค่ะ 1เหรียญ ไพ่อาจจะมีความวิบวับสะท้อนหน่อยเนาะ อ่ะ 1เหรียญนะคะ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนธาตุดินนะคะ ราศีมังกร ราศีกัน หรือว่าราศีพฤษภก็ได้ 1เหรียญ 8เหรียญ The World พลังงานของคนคนนี้ เหมือนเขาแบบตั้งหน้าตั้งตาหาเงินอย่างเดียวเลยนะ ตอนเนี้ย เหมือนเขา ทำงานหนักอ่ะ เขาทำงานหนัก ทำให้รู้สึกเหมือนว่าความสัมพันธ์กับของคุณกับเพื่อนๆน่ะ เอ้ย ของเขากับเพื่อนๆนะคะ โทษที ค่อนข้างที่จะดูเหนื่อยๆอ่ะ เหมือนไม่ค่อยได้พบกัน เพราะเขาอาจจะบอกว่าเหนื่อยทำงานนะคะ หรือมีธุระอะไรต่างๆนะคะ ค่อนข้างดูแบบเหนื่อยๆเฉยๆเรียบๆไปนะคะ คนคนนี้นะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนต่างชาติด้วย แล้วก็พลังงานของเขาคือเขาเป็นคนที่ชอบหาเงินนะ ตั้งหน้าตั้งตาหาเงิน เป็นคนจริงจังในการทำงานนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้เราก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูพลังงานที่เขาอยากจะบอกกับเพื่อนๆ 2เหรียญมาเลยค่ะ 2เหรียญ 3ดาบ 2เหรียญ 3ดาบ โอเค อัศวินถือดาบนะคะ 6ถ้วย พลังงานก็ไม่ได้แย่นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณอะ คือจริงๆอะเขารู้สึกว่าเขาเสียใจเหมือนกันนะ เขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันนะคะ ที่เหมือนเขาไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้เต็มที่ เต็มร้อยนะคะ เนื่องจากว่าเขาอาจจะมีสภาวะทางด้านการเงินนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างที่รู้สึกว่าเวลาคุยกันแล้วมันมีเรื่องทะเลาะมันมีเรื่องทะเลาะ หรือคุณแบบชวนเขาทะเลาะนะคะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆของเรากับเขาก็ได้นะคะ เหมือนคุณชวนทะเลาะพอเขาไม่มีเวลาให้ก็อาจจะเกิดการชวนทะเลาะ อาจจะบอกเลิกกันด้วยในหลายๆครั้งนะคะ แต่ก็วนกลับมาหากัน เขาอยากจะบอกเขาก็ตัดคุณไม่ขาดหรอกแล้วทุกๆครั้งที่ทะเลาะกันนะคะ หรือมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเขาเสียใจนะ แล้วเขาก็จะแบบง้อคุณนะคะ เขาก็จะง้อคุณ6ถ้วย เขาก็จะง้อคุณ เขาก็ ไม่สามารถที่จะ ห่างจากคุณได้นะคะ10ไม้เท้าเขาอยากจะบอกว่า เขาเหนื่อยนะ เขาเหนื่อยกับการพยายามนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้7ไม้เท้าเขารู้สึกว่าเหมือนมันมีการทะเลาะมันมีการไม่ลงรอย เหมือนชวนกันทะเลาะนั่นเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะกันตลอดเลยนะ ชวนทะเลาะกันตลอดเลย เจ้าชายถือเหรียญแต่ยังไงก็ตามเขาก็ยังพยายามที่จะเนี่ยนะคะเห็นไหมชูเหรียญเอาไว้พยายามที่จะ ประคับประคองนะคะประคับประคองความสัมพันธ์นี้เอาไว้ก่อนเขาก็ไม่ได้อยากจะจากคุณไปนะคะ แต่ว่าคุณก็ พระราชาถือดาบคุณก็แข็งใส่เขาเหลือเกินคุณก็ชวนเขาทะเลาะเหลือเกินคุณก็ เหมือนตั้งกฎเกณฑ์เคร่งแบบเหลือเกินนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็รู้ว่าคุณรักเขา และเขาก็รักคุณนะคะเขาก็รู้ว่าคุณรักเขาเขาก็รักคุณคุณก็ อย่าขี้งอนมากเนี่ย The Moon คุณขี้กังวลคุณคิดไปเองเขาไม่ได้มีใครนะเขาทำงานจริงๆนะคะเขาไม่ได้มีใครเขารักคุณนั่นแหละนะคะ เขาไม่ได้มีใคร6ดาบ เขาไปทำงานจริงๆเขาไปเพื่อหาความก้าวหน้าพัฒนาตัวเองจริงๆนะคะ2ถ้วยมันก็ยังยืนยันว่าเขาอะยังรักคุณ นะคะเขาอยากจะบอกว่าเขาอะรักคุณนะเกี่ยวกับตัวคุณนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือคุณชวนเขาทะเลาะ บางครั้งเนี่ยคุณก็จำกัด ขอบเขตให้เขาเนี่ยมากจนเกินไป จำกัดเขามากจนเกินไปนะคะ เขาเหนื่อยแหละ เขาเหนื่อยเนี่ยมีทั้งรักทั้งเหนื่อยทั้งอยากจะพัก เขาอยากจะบอกว่าบางทีเขาก็อยากจะพักความสัมพันธ์ไปก่อนเลยแต่เขาก็ทำไม่ได้สองเหรียญยังวนเวียนเขาก็ยังกลับมาง้อคุณเพราะเขารักคุณนะคะ เขาก็อยากจะพักความสัมพันธ์ judgment แต่ยังไงก็ตามเขาก็อยากจะดูการกระทำ โอเค judgment 9ไม้เท้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้ามันเป็นการกระทำแบบนี้บ่อยครั้งเข้านะคะ เขาก็อาจจะถอยห่างคุณได้เช่นกัน เก้าไม้เท้า เขาก็อาจจะถอยห่างคุณได้เช่นกันนะคะ เพราะเขาก็มีความเจ็บปวดมีบาดแผลเหมือนกันในการที่อาจจะไม่ลงรอยหรือว่าทะเลาะกัน ทางแก้ไขนะคะก็คืออาจจะต้องยอมรับตัวตนของกันและกันมากขึ้นนะคะ หันหน้าคุยกันมากขึ้น อาจารย์ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ